สิ่งที่ต้องทำหลังจากคุณถูกบอกเลิก สวัสดีค่ะ ครูวีนะคะ จากเพจทุกคนมีดี The Hero in You หลายคนนะคะ พอถูกบอกเลิกก็จะรู้สึกทุกข์ รู้สึกซึมเศร้า รู้สึกสิ้นหวัง รู้สึกตัวเองด้อยค่า ไร้ราคา ทุกคนคะมันเป็นธรรมดามากๆ ที่คุณจะรู้สึกทุกข์ รู้สึกไม่สบายใจ เวลาที่คุณไม่สมปรารถนา มันเป็นธรรมดาของโลก แต่ชีวิตต้องไปต่อ สำคัญคือคุณเลือกจะไปต่อแบบไหน ยิ่งคุณเสียเวลาไปกับอดีตที่ผ่านไปแล้วมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งขาดทุนเวลาในปัจจุบันและอนาคตมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ครูให้ประโยคนี้เป็นคาถาประจำใจค่ะ ทุกการเปลี่ยนแปลงนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอ อีกครั้งนะคะ ทุกการเปลี่ยนแปลงนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอ ปรับโลกภายในคือหัวใจของคุณใหม่ เซตโปรแกรมตัวเองใหม่ พูดกับตัวเองหน้ากระจกทุกเช้าว่า ฉันดีพอ ฉันคู่ควร ฉันมีค่า และก็ปรับโลกภายนอกของคุณไปพร้อมๆกันนั่นคือกายของคุณ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลุกขึ้นมาทำตัวเองให้ดีขึ้น ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองให้มีคุณค่า อยากได้คนแบบไหน อยากดึงดูดคนแบบไหน เราเป็นคนแบบนั้นก่อน เมื่อไหร่ที่คุณเห็นคุณค่าตัวเอง โลกก็จะเห็นคุณค่าของคุณเช่นกัน และอย่าลืมนะคะ คาถาประจำใจ สิ่งที่ดีกว่า คนที่ดีกว่า รอคุณอยู่ข้างหน้า ทำตัวให้พร้อมแล้วไปต่อค่ะ เอาไปปรับใช้กันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ